สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับ พี่น้องเห็นงัวด้านหน้านะครับก็เป็นของคุณแม่วรรณเพิ่นแปลงหญ้าครับผมแปลงหญ้าเพิ่นเตรียมไว้ให้งัวเพิ่นนะครับ นี่บ้านโซ่งครับตำบลทุ่งมน จังหวัดยโสธรนะครับเด้อ อยู่นี่เพิ่นจัดการได้ดีหลายครับ เพราะว่าสิเป็นแนวคิดในการเลี้ยง การเตรียมพื้นที่ ในการเลี้ยงงัวนี่แหละครับผม มื้อนี้ก็จะรับฟังแนวคิดแนวทางดีๆกับแม่วรรณนะครับสองอย่างมันเชื่อมโยง กันไปได้ดี หญ้านะครับ ทั้งได้ขายทั้งได้เลี้ยงนะครับเพิ่นก็ว่าเป็นเงินเก็บเงินก้อนที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสะสมไปเรื่อยๆถ้าเขามีความพร้อมแบบนี้นะครับสิ่งที่ดีในการเลี้ยงมันก็จะตามมาเพิ่นว่านะครับสะดวกสบายง่าย ลดต้นทุนนะครับผมเอาแม่วรรณสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นพื้นที่ของแม่วรรณเพิ่นนะครับ ของคุณแม่ก็โอ้พื้นที่ยังไรครับแม่นี่ สำหรับการเกษตรเฮา
10 ไร่ค่ะ
10 ไร่นะครับ แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เฮาเฮ็ดการเกษตรด้านใดมาก่อนครับผม
ก็มันเป็นแปลงยางพาราค่ะ ปลูกยางพารา
อันนี้ต้นเพิ่นยังเหลืออยู่นะครับเนาะต้นยางพารานะครับ บาดนี้เฮาเปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงงัวการทำสวนหญ้านะครับ พื้นที่หม่องนี้เนาะครับ
ค่ะ
ครับเฮาเฮ็ดมาหลายปีแล้วบ่ครับแม่วรรณครับพื้นที่ตรง
เฮ็ดมาได้2 ปีค่ะ
2 ปี
ค่ะ
สำหรับสองอย่างคือการเลี้ยงงัวกับปลูกหญ้าเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
หญ้าที่แม่ปลูกอยู่มีหญ้าหยังไงครับผม
ก็มีหญ้ากินนารีบอมบาซ่านี่แหละค่ะ
กินนีมอมาซ่าเนาะครับเนาะ
หญ้าลูซี่
กับลูซี่
ลูซี่นี่คืออันเป็นแปลงปล่อย
ครับ สำหรับแนวคิดของแม่นะครับ ถ้าเฮาจะเลี้ยงหยังจักอย่างบ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควาย สิ่งสำคัญที่เฮาต้องเตรียมลำดับ แรกๆเลยของแม่นี่คือหยังครับ
แม่ก็ปลูกหญ้าก่อนแล้ว
ปลูกหญ้าก่อนเนาะครับ
ปลูกหญ้าไว้ก่อนให้มันใหญ่จังเกิน
ครับ
คอกเฮ็ดใดไว้จังเกินให้หญ้ามันพร้อมเบิดเฮาจังไปเอางัวเข้ามา
บัดผมสิพาให้คุณแม่พาย่างชมแปลงหญ้าเฮาให้พี่น้องได้เบิ่งนำจักหน่อยเนาะครับเนาะด้านเนาะครับเนาะติดตามครับผม ตามครับแม่วรรณเพิ่นครับ ของคุณแม่ก็ต้องเตรียมความพร้อมแปลงหญ้านี่สำคัญมาก่อนเลยเนาะครับเนาะ
แปลงหญ้าละแปลงสำคัญก่อนเฮาสิเลี้ยงงัว
ครับก็มาเตรียมที่อยู่อาศัยเพิ่นพวกคอกพวกหลักจังซี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ติดตามในส่วนของหญ้าครับมีสองอย่าง คุณแม่เพิ่นว่าแปลงปล่อยนี่เป็นลูซี่เนาะครับเนาะ
นี่ดูสิ
ลูซี่นะครับแปลง ครับ ตรงนั้นก็ได้ปลูกบ่ครับแปลงปล่อย
ตัวนั้นลูซี่คือกันมันเล็มมันก็เลยเหี่ยน
อ๋อครับผม
มันเล็มมันก็เลยเป็นแนวน่ะมันปรุงบ่ทัน
ยังจังพี่จังน้อยครับนี่เป็นลูซี่นะครับข้อดีของลูซี่ถ้าเฮาปล่อยเลี้ยง มันเป็นมีหยังเนี่ยครับ
มันก็ เป็นหญ้าเหยียบย่ำบ่ตายหญ้าพวกนี้มันแข็งแรง
ครับ
แม่นงัวเหยียบก็บ่ใครตาย
เหมาะสำหรับปล่อยแปลงนะครับเนาะ
แม่น
เหมาะสำหรับปล่อยแปลงครับลูซี่ ปลูกยากบ่ลูซี่แม่วัน
บ่ค่ะกะหว่าน
หวานเลยเนาะครับเนาะ
มันถืกฝนมันก็ปงเอาเองมัน
ครับ ครับ บุญงัวเพิ่นก็หลายคักครับ สำหรับงัวของแม่วันเนาะ อยู่นี่แม่วันเลี้ยงเป็นงัว จังไดครับเป็นต้นน้ำของเฮาบ่หรือจังไดครับผม
เป็นต้นน้ำค่ะ ถ้าตัวใดอันออกตัวผู้เฮาก็
ครับ
แยกออกมาขุน
ครับ
แยกออกแยกนมออกค่ะมาขุนก็ขายถ้าตัวใดตัวแม่ก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดแม่พันธุ์ต่อนะคะ
ครับผม เริ่มจากจักตัว แม่พันธุ์เฮา
ก็เริ่ม ก็ซื้อเขามาเรื่อยๆค่ะซื้อเขามาเรื่อยๆจน เดี๋ยวนี้ก็อยู่โตเซาซื้อแล้วค่ะ
ครับ
ขาวตะลูกมัน
สาวตะลูก
ค่ะ
ครับ
เอาเป็นงัวโคมนี่แหละค่ะแม่ลูกก็เอามาเลี้ยงบ่โดนแม่มันก็ขึ้นลูกมันก็เป็นตัวแม่ก็เอาไว้กันตัวผู้เฮาก็ ขาย
ครับ ซื้อเป็น
ก็ซื้อเขามาเรื่อยๆ
ครับ ซื้อเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นงัวโคมแน่แม่ลูกมา
งัวโคมแม่แม่น
ครับ แล้วก็มาอยู่นำเฮาอีกบ่โดนเพิ่นก็ขึ้นก็ผสม
แม่นค่ะ
เอาลูกชุดต่อไปเรื่อยๆจังซี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับโอ้แปลงเตรียมความพร้อมได้ดีครับ พี่น้องเอ้ยแถวนี้เพิ่นก็เฮ็ดทั้งให้มันให้หยังเนาะหลายแถวนี้เนาะครับเนาะแถวบันย่อบันโซ่งเฮา
แม่นค่ะ
นะครับบันทุงมนนี่แน่นะครับต่อไปมาเบิ่งแปลง กินนีบอมบาซ่านะครับตามครับนี่เป็นลูซี่ข้อดีแม่วันเพิ่นก็ว่ามันเหยียบย่ำได้เนาะครับเนาะเหยียบย่ำได้บ่ค่อยตาย
มันแข็งแรงมันบ่ตาย
บ่ค่อยตายนะครับเหมาะสำหรับเฮ็ดแปลงปล่อยแหละครับผมสำหรับลูซี่นี่แม่นเนาะครับเนาะลูซี่เนาะ
ค่ะ
ครับ มาเบิ่งอันนั้นครับแปลงใหญ่นี่สิเป็นกินนีบอมบาซ่านะครับ ตามครับผม โอ้หญ้างามเนาะครับช่วงเนาะ
หญ้างามมันถืกฝน
ถือฝนเนาะครับว่าหันฝนลงมา
แม่นบ่ถืกฝนก็หดเอาก็งามอยู่เบิดแล้งนั่นล่ะ
<laughs> ขอให้หัวใจหลักสำคัญคืออย่างน้ำบ่ครับครับ
น้ำ ถ้าน้ำถึงนี่ก็งามอยู่เบิดแล้ง
นี่ล็อกนี่แม่นเบิดครับยินนี่บอมบาซ่านะครับ
แม่น แม่นอยู่ไปเบิดพุ่นล่ะพูด5-6 ไร่
งัวเขาจักโตเย็น ข้าวๆครับ
งัวทั้งเบิดนั่นบ่
ครับ
27 ตัว
เดี๋ยวนี้27 ตัว
แม่นตาตั้งท้องอยู่นั่น14 ตัว
14 ตัวครับ
ถ้าสิสมอีกห้าแล้วได้ก็สิประมาณ15 ตัวละแต่มันอยู่สิออกปลายปี
เดี๋ยว โอ้ออกพร้อมกันกับข้างตัวนี้นะครับเนาะ
ออกพร้อมกัน ออกปลายปี
ครับ
ตั้งแต่เดือน ตุลาฮอดมกรานี่ล่ะมันขึ้นพร้อมกัน
ครับ
นี่แหละแปลงหญ้า
เป็นหญ้ากินนี่บ่มาซ่าข้อดีของเพิ่นมีหยังแหน่แม่วันหญ้าชีนนี่ครับ
พอดีคือมันใหญ่ไว
โตเร็วเนาะครับเนาะ
โตเร็ว
ครับ
ตัดเลยมันก็ใหญ่
รอบตัด
เดือนหนึ่งได้ตัดสองเที่ย
เดือนหนึงได้ตัดสองเทื่อ
แม่นมันก็ ตามความสมบูรณ์ของมันแหละคันเฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
ครับ
ไวมันก็ใหญ่ไว
ครับ ล็อกนี่ประมาณจักไร่ครับผมเฉพาะกินนี่นี่ครับ
มันสิ5 ไร่อยู่บ่5 ไร่6 ไร่นี่
โอ
5 ไร่นี่ล่ะ
้ ครับ แนวคิดดีคักถ้างัวปานนี้ถ้าบ่มีแปลงหญ้าเฮามันก็จะลำบากอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าบ่มีแปลงหญ้าเฮา แม่
เพราะว่า
ครับ
เฮาเลี้ยงงัวต้นน้ำเฮาก็บ่ใครได้ขายออกมันก็ออกมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
ที่แรกกัน มันก็งัวบ่หลายมันก็กินบ่ทันเฮาก็ขาย
ครับ
บัดนี้มันเซาได้ขายแล้วมันงัวหลาย
<laughs> ครับที่แรกก็ได้ขายอยู่
ค่ะ
บาทจำนวนงัวของแบบแม่ว่านว่าล้อควอดล้อหยังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
มันก็ออกมาเรื่อยๆนี่ซุมนี่มันก็ได้หลายรุ่นแล้วเด้นี่มันออกมันมานนี่มันออกมาได้สองชุด
ครับ
กว่าแล้วเด้
ครับ หญ้าชีนี่ปลูกยากบ่แม่วันบอกพี่น้องเขาเริ่มต้นการปลูกเขาเฮ็ดจังไดครับลำดับแรกๆเลยครับผม
เฮาก็กล้าไว้กล้าคือแปลงกล้า
ครับ
กล้าเฮานี่ล่ะวันเฮาก็ลกมาปลูกดำคือดำนานี่ล่ะ
คือดำหน้าเนาะครับเนาะ
แม่นเฮาหันอย่างเสียกให้มันเป็นแถว
ครับ
ก็ปลูกก็หดน้ำนี่ล่ะใส่หัวสปริงเกอร์นี่ล่ะหด ก็บ่ยากเด้
ครับ
ก็งามไวอยู่
เรียงลำดับความพร้อมคือ แปลงหญ้ามาก่อนของแม่วันเนาะครับเนาะแปลงหญ้ามาก่อนแล้วก็มา
แม่น
ลงเรือนเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็มานำงัวเข้ามา
แม่น
แสดงว่าเฮาฤดูใดเฮาก็บ่ขาดแคลนอาหารจักเทื่อซั่นเนาะงัวเฮาครับ
บ่ค่ะ บ่ขาดจักเที่ย
นะครับ
งัวก็ปล่อยออกกลางเว็นยามมื้อเช้าก็ปล่อยออก
ครับ
ยามมื้อแลงมันก็เข้าคอกเอาเอง เฮาก็ตัดหญ้าให้มันกินยามมื้อแลง
ครับอันนี้เดือนหนึงของเพิ่นได้ตัดสองรอบอยู่เด้อครับของแม่วันเพิ่น ก็เบิ่งที่หญ้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันงามเฮาก็ตัดเร็ว
นี่คันฝนตกมาแรงๆหญ้าพวกนี้มันก็โป่งเด้นี่
ดูสิเฮานี่เนาะครับ
แม่นรูซี่ก็โป่งให้งัวแทะเล็ม
ครับ
มันก็ได้ออกคอกตากแดดตาก
โอ้สวรรค์นำเพิ่นอยู่ครับพื้นที่แรกๆก็ขายอยู่แหละติ บาดนี้มันเริ่มงัวเฮาหลายขึ้น
แม่น
ก็ไว้งัวแม่นบ่ได้ขาย
เดี๋ยวนี้บอกว่าบ่มีราคาขายหญ้าแล้วมันได้ดีกว่า
แม่นบ่ครับ <laughs> ครับ โอ
ราคามันอยู่โต
้ ครับ ผู้มื้อนี้ยังได้แบ่งขายบ่มีผู้มาซื้ออยู่บ่
กับคนมาถามเนี่ยอยู่มันขายบ่ได้เพราะว่าคันขายงัวเจ้าของก็สิบ่พอกิน
งัวเฮาหลายเนาะครับเนาะ
แม่น
นี่แหละครับ งัวก็บ่ขาดอาหารครับผม นี่นะครับได้กินสมบูรณ์ทุกโตครับมีแปลงปล่อยมันก็เยี่ยมซะตัวละครับอันนี้ของแม่วันก็เลือกเป็นเลี้ยงงัวมีสายพันธุ์ใดแนวของเฮาอยู่นี่ครับแม่วัน
มีเบิดคู่สายงัวไทยพื้นบ้านเฮาก็มีงัว
มีเบิดคู่สาย
อันบามัน
ครับ
งัวบามันแบบอันงัวไทยกลางนี่นะ
ครับผม
ส่วนมากสิงัวเลี้ยงงัวแบบกลางๆแล้วบ่เลี้ยงงัวใหญ่ปานใดมันเห็นเลี้ยงยาก
โอ้
ก็มีอยู่ซุ่มใหญ่มันหันมีบ่หลายตัว
ครับอันนี้ออกใส่มือแห้งนะขวนเพิ่นว่า
เออเดือนนี้เป็นอันเดือนอันแหกหน้าขวนเลยตั้งชื่อมันบอกขวน
ครับ ครับ
<laughs> เป็นงัวเถิก
แม่วันย่างน้ำผมจักหน่อยทางผิวนะครับเนาะตากแดดจักหน่อยโอ้เฮาเรียกงัวกลางๆเนาะครับเนาะครับ
จังเลี้ยงง่ายออกลูกก็แข็งไว้
แม่นบ่
เพี้ยนง่าย
โอ้20กว่าโตเนาะครับเนาะ เดี๋ยวแม่นบ่ครับ
แม่น27ตัว
27โตครับ รวมๆทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นน่ะนะครับรอคลอดอีก
คันออกมาชุดนี้สิเป็นงัว40ตัว
ปาดโธ
นี่ออกมาเบิดชุดซุ่มมันๆอยู่นี่
ครับ
41ตัวพอดี41ตัวอยู่
มันก็อยู่ที่ความพร้อม
วันนี้ซุ่มออกมาแล้วบ่ได้เดือน2เดือนแม่มันก็ขึ้นก็สมไปเรื่อยๆมันก็ออกมาเรื่อยๆนี่ออกมาเพิ่นโดนลูกมันน้อยๆแม่มันก็ขึ้นเด้นี่
ครับ
เดือนหนึ่ง2 เดือน
ครับ
เต็มที่3 เดือน มันก็สม
ครับ มันก็ดีมองความพร้อมเฮาแล้วนะครับเนาะทางบุญแปลงหญ้าพี่น้องผมทายกันไม่วันมา อันนี้เป็นเพิ่นว่าเดี๋ยวหน้าฝนเล็งๆจังหน่อยหญ้าก็เกิดเองเนาะครับเนาะเป็นแปลงปล่อยครับ
แม่น
ด้านโน้นเป็นโรงเรือนเป็นคอกเพิ่น
มันเรียนมามันว่าสิได้กินกล้วย
<laughs> โอ้
น้อย
อ้วนทุกโตเนาะมันยังคือเลี้ยงงัวอ้วนดีไทบ้านบักหลายโตนึงนะครับ
ใช่
อ้วนท้วมสมบูรณ์
มันบ่ย่านคนเลยมันเคยอยู่นำคน
ครับ
บักร้อยตัวนี้ นี่บักร้อยนี่ปีใหม่
โอ้มีซื้อทุกตัว
มันออกใส่ปีใหม่
กลับไปต่อไปผลผลิตมันนี่เนาะก็สิเปลี่ยนเป็นตัวเงินกลับมาให้เฮาเนาะครับเนาะหุ่นแล่นโคมมาแล้วครับ
<laughs>
<laughs> เอาไม่วันสรุปให้ผมเนี่ยการที่เฮาจะเลี้ยง สัตว์นะครับเนาะทุกมื้อนี่นะครับความพร้อม
เราต้องเตรียมความพร้อมไว้ค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องปลูกหญ้าปลูกแปลงไว้ก่อนอื่นเลี้ยงงัวนั่น
ครับ ครับ
ปลูกหญ้าแล้วเราจังซื้องัวมาเลี้ยง เพราะว่าแม่มักเลี้ยงกลางๆบ่ เลี้ยงซ้ำนี่ล่ะ
เออน้ำซ้ำนี่
น้ำซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ถ้าเลี้ยงใหญ่หลายจังสิเอายากนี่ออกลูกมากับ บ่แข็งไง นี่
ครับ
สู่ซุมจั่งสิบ่ได้นี่
ครับผม เลี้ยงง่ายติ
คราวเดียวมันก็ขึ้น
ครับ เอา ก็ได้สองอย่างแหละครับ รายได้อยู่นี่ หญ้านั่นก็เพิ่นว่าดีกว่างัวพู้นล่ะเที่ยวซั่น <laughs> มันขายได้เร็วเนาะครับเนาะ งัว แต่ว่าคันเฮ็ดคือแม่เพิ่นนี่ก็ดีอยู่ สะสมไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ
เพิ่นปลูกหญ้าขายก็ได้ดีคือกันเด้ ได้ดีกว่าเลี้ยงงัวพู้นเด้ แต่ว่ามันพัน งัวนี่มันพันเป็นระยะยาว เป็นแบบ เป็นมั่นคงกว่ากันแหม
อ๋อ ครับ มันได้เป็นก้อนเป็นกำเนาะครับเนาะ แม่น ซ้ำเฮาฝากธนาคารไว้นะครับผม
คันปลูกแท้ๆ ก็ขายดีเด้หญ้า คันได้ขาย เขาลองประกาศขายก็บ่ดนเด้นี่
แพงไว้งัวซื่อๆ ได้ติ
แพงไว้งัวซื่อๆ นี่
ครับ มื้อนี้ก็
ว่าขายนี่ก็คราวเดียวฮ้อนเด้นี่
ครับ มื้อนี้ก็รบกวนแม่วรรณนานพอสมควร หวังว่าพี่น้องสิได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับ ถ้ามีพื้นที่อยู่นะครับ แม่นผู้ใดหน่อยผู้ใดหลาย เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหลายก็ตามจำนวนนะครับเนาะ ก็ลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งก็จะดีอยู่ครับ ผมว่า หรือผู้อยากปลูกขายไปเลยก็ได้เนาะ ผู้บ่อยากเลี้ยงเนาะครับเนาะ หรือผู้อยากเลี้ยงไปนำ ปลูกหญ้าไปนำ มันก็จะลดค่าใช้จ่ายได้ดีนะครับ มื้อนี้ครับ ผมกับแม่วรรณก็สิลาไปก่อนเนาะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ